สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง timinglive Channel นะครับ อยู่กับผม Time เช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับคลิปของเราในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการถอดป้ายดีกันนะฮะว่าเขาถอดกันยังไงนะครับผมก็อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมาอยู่ที่เมืองฮอนบันก่อนนะครับผมแล้วก็เดินมาหา เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าช่างสร้างสัญลักษณ์นะครับผมก็คือตัวซ้ายมือนะที่มีแบกสัมภาระอยู่นะฮะทีนี้ตอนนี้ผมมีความดีอยู่หนึ่งล้านห้าแสนนิดๆนะครับผมก็เราจะมาถอดป้ายดีกันนะครับซึ่งการถอดป้ายดีเนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าเราจะถอดได้เพียงครั้งละ หนึ่งพัน เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าการใช้ป้ายดีจะใช้ประมาณตามขั้นครับผมตั้งแต่เซียนหนึ่งยันเซียนหกนะแต่ละขั้นก็จะใช้ค่าความดีไม่เท่ากันนะครับผมในส่วนของการถอดป้ายดีเนี่ยเขาถอดกันไปทำไมรู้ไหมครับก็คือสำหรับอันดับแรกนะฮะถอดเพื่อนำป้ายไปขายนะครับผมอ่าในกรณีที่สองนะเอาป้ายความดีไปใส่ให้กับตัวอื่นนะครับผมเพื่อกดความดีเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดไปนะฮะทีนี้ให้เรามาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะอ่ะคลิกเลยครับผมแล้วก็ยืนยันภารกิจนะฮะเลือก quest ที่ชื่อว่าการยอมรับจากชาวยุทธนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นสัญลักษณ์แห่งอัศวินมานะครับทีนี้ให้เรากดยืนยัน quest นะฮะการแลกค่าความดีเนี่ยเขาจะใช้ค่าความดีไปแลกไม่เท่ากันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนดีกว่านะจะได้เข้าใจกันยกตัวอย่างครับเซียนหกครับใช้แต้มความดี หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มครับกับเงิน สอง เอ็ม นะครับแลกเป็นป้ายความดีหนึ่งป้ายนะครับผมสำหรับเซียนห้าก็ หนึ่งพันสองร้อย ความดีกับเงิน สอง ล้านสลึงแลกหนึ่งป้ายเช่นกันนะฮะสาเหตุที่ใช้ค่าความดีไม่เท่ากันก็เพราะว่าคลาสแต่ละคลาสเอ่อการแลกอัตราการแลกเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะครับผมก็ถ้าแนะนำเราจะถอดความดีออกจากตัวนะครับแนะนำเซียนห้าเซียนหกดีกว่านะจะถอดแล้วคุ้มสุดนะฮะแล้วก็ในหนึ่งวันเนี่ยเราจะถอดได้เพียงสิบป้ายเท่านั้นนะครับไม่สามารถถอดเกินได้มากกว่านี้นะฮะทีนี้เรากลับมาทีหนึ่งนะผมเรากดการยอมรับจากชาวยุทธนะทีนี้หลังจากที่เราแลก quest มาแล้วนะครับหน้าตาของป้ายความดีก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะทีนี้เราตัดความดีออกไปก่อนเห็นไหมครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต้มนะผมตัดความดีไปแล้วจะได้เป็นป้ายสัญลักษณ์อัศวินแบบนี้นะอันนี้เนี่ยเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนหรือว่ากดเพื่อเพิ่มความดี หนึ่งพัน ก็ได้นะครับผมก็อยู่ที่จุดประสงค์ที่เราเอาไปใช้เลยนะก็สำหรับการแลกป้ายความดีก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางเลยนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะฮะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับผมต้องอย่าลืมมาติดตามที่ช่อง Timing Light Channel นะครับผมทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า TikTok นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ